สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงค่าย Nissan นะครับ สมัยเมื่อยุคปี 90 เนี่ย เรือธงของ Nissan ก็คือ A31 นะครับ หรือว่า Cefiro ซึ่งใครหลายๆคนนะครับ ก็เคยได้เป็นเจ้าของได้ลองขับมาแล้วนะครับ หลังจากยุค 90 ทางเรือธงของ Nissan เนี่ยมันก็หายไปช่วงเวลาหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็มีเจ้ารถรุ่นนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีอยู่พอสมควรเลย เราจะมาดูรถเจ้าคันที่ว่านี้กัน พบกับ Nissan Teana นะครับ J31 เจ้า Nissan Teana นี้นะครับ ก่อนอื่นขอมาพูดถึงประวัติกันก่อน Nissan Teana เนี่ยเป็นรถในขนาด Mid Size Luxury Car นะฮะซึ่งเป็นเรือธงของ Nissan ที่เอามาแทนตระกูลของ Cefiro นะครับหรือว่า A31 โดยตระกูลของ Nissan Teana เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2003 จนถึงปัจจุบันที่ออกมาทำตลาดในบ้านเรานะครับ มีทั้งหมด 4 เจน ระยะเวลาทั้งหมด 17 ปี ตัวนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยก็คือตัว J31 ซึ่งเป็น Gen 1 อายุของมันเนี่ยนะครับก็ขายอยู่ในช่วงของปี 2003 จนถึงปี 2008 สำหรับคันที่เอามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นตัวรุ่น Minor Change ในปี 2006 รหัสของมันก็คือ 230JS นะครับซึ่งเป็นเครื่อง 6 สูบ 4 Gen ของ Nissan Teana นะครับก็จะมีรหัสที่เรียกกันง่ายๆก็คือ J31 J32 นะครับ L33 และปัจจุบันคือ L34 อันนี้ให้ไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับคนที่ใช้ Teana นะครับคำว่าเทียน่าเนี่ยจริงๆเป็นชื่อเมืองเล็กๆในประเทศอิตาลีนะครับณช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยนะครับการตั้งชื่อของทางค่าย Nissan เนี่ยก็คือจะเลือกเมืองในอิตาลีเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเราจะเห็นได้อีกคันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถอยู่ในช่วงเดียวกันก็คือ Nissan มูลาโนอันนี้ก็เป็นชื่อเมืองของในอิตาลีเช่นกันคู่เปรียบของ J31 ก็จะมี Toyota Camry นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Honda Accord มาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวที่ก่อน Minor Change จะเป็นเฉพาะเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรนะส่วนหลังจาก Minor Change เนี่ยก็จะมี 2.0 ลิตรเข้ามาด้วยนะครับ เครื่องยนต์ที่เห็นในบ้านเราบ่อยๆนะครับ ก็คือจะเป็นตัว 2.0 ลิตร QR20DE ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น 2.3 ลิตร VQ23DE ตัวนี้จะเป็น V6 นะฮะสำหรับเครื่องตัวแรกเนี่ยจะมีแรงม้าทั้งหมด 134 แรงม้า ส่วนตัว V6 เนี่ยจะมีแรงม้าทั้งหมด 171 แรงม้า อันนี้ให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะฮะสำหรับตัวที่เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรเนี่ยอัตราเร่ง 0 ถึง 100เนี่ยอยู่ที่ 12.1 วินาที ส่วนตัว 2.3 เนี่ย V6 เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 9.3 วิ อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ชอบความแรงนะฮะ จริงๆในเมืองนอกเนี่ยมันจะมีเครื่องอีกตัวหนึ่งก็คือเครื่อง 3.5 ลิตร รหัส VQ35DE นะครับ เป็นเครื่อง V6 ข้อเด่นของตัวนี้ก็คือจะมีแรงม้าทั้งหมด 241 แรงม้าสำหรับเจ้า Teana เนี่ยนะครับ ตอนเปิดตัวนะจะมี 2 รุ่น รหัสนะครับจะเป็น JM กับ JK หลังตอน Minor Change ก็จะมี เปลี่ยนเป็นชื่อรุ่น JS กับ JK ซึ่งตัว JK เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.0 อันนี้นะครับให้ไว้เป็นข้อมูลนิดนึงสำหรับตัว J31 นะครับโฉมแรกของ JK เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับว่ามันเป็นรถแท็กซี่สนามบินมาก่อนหรือเปล่า ถ้าใครจะหามาใช้นะครับ เฉพาะตัวโฉมแรกเครื่อง 2.3 ช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut Coil Spring นะครับ พร้อมกับเหล็กกันโคลง ด้านหลังนะครับก็จะเป็น Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลง ซึ่งผมยอมรับเลยว่าตัว J31 เนี่ยทางนิสสันเนี่ยตั้งใจทำนะครับ แล้วก็set up ช่วงล่างมาได้นิ่มนวลมากอ้ออีกนิดนึงนะครับเผื่อใครหลาย ๆ คนที่อยากรู้นะเพราะหลัง ๆ มีถามกันมาบ่อย ๆ ตัว J31 นะครับจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อกุญแจนะฮะอันนี้นะครับจะเป็นกุญแจแบบ keyless อยู่แล้ว แล้วก็จะมี สำหรับใครที่ไม่เคยรู้นะครับ ไว้ในกรณีที่แบตหมดจะได้ไขเข้ารถได้ ครับ อันนี้เนี่ยสมัยก่อนถือว่าหรูมากๆนะครับ แต่หลังๆอ่ะชอบหักชอบพังกันนะครับ ลองไปหาดูในคลิปของ YouTube มีนะครับ วิธีการแก้ปัญหากระจกพับไม่ได้นะครับ ด้วยเงิน 199 บาท ลองไปค้นหาดูใน YouTube ต่อไปมาดูภายในกันนะ เริ่มจากประตูฝั่งด้านข้างคนขับนะครับ ไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน ไฟส่องพื้นที่เปิดฝาท้าย ที่เปิดฝาถังน้ำมัน สวิตช์ควบคุมกระจกล็อกกระจกและก็central lock สำหรับเบาะที่นั่งนะครับ memory ได้ 2 จุด อันนี้นะครับสำหรับฝาเปิด ขยายได้ เก๋ไก๋ดีครับอันนี้ผมชอบ เนื่องจากว่ามันเป็นรถเรือธงของทางค่ายนะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ภายในเนี่ยให้มาเต็มดีทีเดียวนะครับมีscuff plate ติดมาด้วยสำหรับเบรกมือนะครับเป็นแบบแป้นเหยียบนะ เหยียบให้สุดนะครับ คือล็อกได้เหยียบอีกครั้งหนึ่งย้ำนะครับ เพื่อปลด เบาะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้า นะ2 3 4ได้ทั้งหมด 6 ทิศทาง ถัดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นช่องใส่เศษสตังค์นะครับ เกะใส่ของเล็กๆ กระจุกกระจิก จากซ้ายไปขวานะครับ ก็จะเป็นม่านบังแดดด้านหลัง พับกระจกมองข้าง ปรับมุมมองของกระจกมองข้างซ้ายขวา อันนี้ก็คือการปรับไฟสูงไฟต่ำด้านบนเป็นช่องแอร์นะครับ เวลาเราเข้ามาในรถแล้วจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหมครับ ตัวเบาะมันจะเลื่อนเข้ามาหาเวลาที่เราดับเครื่องรถนะครับแล้วเราจะออกนอกรถเบาะจะถอยออก อันนี้คือความเอาใจใส่นะครับทำให้เราเข้าออกห้องโดยสารได้ง่ายขึ้นหน้าปัดไล่จากด้านซ้ายไปขวานะครับซ้ายสุดจะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะครับถัดขึ้นมาก็คือจะเป็นรอบเครื่องตรงกลางจะเป็นความเร็วนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นบอกระยะทางอย่างคันนี้เห็นไหมครับวิ่งมา 200,000 กับ 300,000 ละ 280,000 แล้วท้ายสุดก็คือจะเป็นมาตรวัดน้ำมันพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ multifunction แต่ว่า ใช้ได้แค่ทางด้านขวามือนะครับที่จะเป็น cruise control ทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นก้านที่ปัดน้ำฝนส่วนทางด้านขวามือนะครับจะเป็นก้านสัญญาณไฟเลี้ยวพวงมาลัยคันนี้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้แค่นั้นนะครับแล้วก็ล็อก ด้านล่าง จากด้านซ้ายไปขวานะครับตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิน้ำซึ่งอันนี้เป็นจุดเสียนะครับของ J31 เดี๋ยวผมมาพูดรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับตัวถัดไปตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวคล้ายๆ VSC ของ Toyota แผงคอนโซลกลางด้านบนสุดจะเป็นหน้าจอนะครับตัวหน้าจอนี้ครับก็จะแสดงอุณหภูมิเวลาอุณหภูมิภายนอกแล้วก็เวลาเราใช้เล่นเครื่องเสียงนะครับหรือปรับโหมดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆภายในรถมันก็จะโชว์ที่ display ตัวนี้นะครับนี่ผมขออนุญาตกดให้ดูนะครับแค่นี้เนาะ ถัดลงมานะครับเป็นช่องแอร์2ช่องแล้วก็จะมีไฟสวิตช์ฉุกเฉินอยู่ตรงกลางด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของชุด control แอร์นะครับสำหรับคันนี้เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นระบบ Dual นะครับสามารถควบคุมอุณหภูมิเนี่ยได้ทั้งสองฝั่งสำหรับคนนั่งกับคนขับเนี่ยนะครับอุณหภูมินะครับและคันนี้ก็เป็นแอร์ auto ด้วยสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้ ตัวนี้จะเป็นวิทยุนะครับแล้วก็ CD Changer ที่ให้มาเลยในทริปอันนี้ก็บอกเวลานะครับตั้งเวลาอันนี้ก็ตั้งทริปนะครับทริป A ทริป B Reset วิทยุเปิดปิดนะครับตรงนี้แล้วก็ช่องใส่ CD สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นเก๊ะช่องใส่ของกระจุกกระจิกนะครับอย่างนี้เอาไว้ใส่แว่น แล้วก็ จะมีที่จุดบุหรี่นะครับกับที่เขี่ยบุหรี่ เก๊ะด้านหน้าฝั่งข้างที่นั่งคนขับนะฮะนี่ จะมีช่องใส่ CD Changer อยู่ตรงนี้แล้วก็เก๊ะใส่ของเนี่ยขนาดใหญ่มากนะครับอันนี้ชอบ เกียร์นะครับจะเป็นแบบ4 speed นะแต่สำหรับตัวในรุ่นของปี 2008 นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกคันไหมนะครับเจอในเกียร์เป็นเกียร์ CVT 6 speed ถัดมานะครับก็จะเป็นเก๊ะสำหรับวางแก้วนะสำหรับคันนี้สามารถวางเยติได้แต่สามารถวางได้แค่แก้วเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าช่องมันค่อนข้างแคบ นะขอบสูงด้านบนมันจะติดวางด้วยกัน2ใบไม่ได้แต่เครื่องดื่มสำหรับร้านกาแฟแก้วธรรมดาก็ปกตินะฮะ คอนโซลกลางนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเปิดได้2ช่องมันมีช่องนี้ นะครับเปิดให้ดู นี่นะครับ หลายๆคนไม่รู้ครับว่ามันเปิดได้ ส่วนใหญ่ที่ใช้งานกันก็จะเปิดเฉพาะแค่ตรงนี้ แล้วก็จะบ่นว่าเอ๊ะทำไมเก๊ใส่ของ control กลางมันน้อยจัง วัสดุภายในนะครับและเบาะที่นั่ง Teana ทำได้ดีมากครับสำหรับคันนี้นะครับวิ่งจะ 300,000 โลแล้วนะฮะดูสภาพภายในนะครับ ย่นบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ยังไม่ถึงกับแตก นะ ภายใน Teana ทำได้ดีจริงครับ ตัว cockpit ผมว่า Teana ออกแบบได้ดีครับ สวยแตกต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกมากภายนอกเนี่ยบางคนชอบเนี่ยก็ชอบเลยถ้าไม่ชอบก็ ยี้เลยครับใช้คำพูดอย่างนี้ได้ดีกว่า กระจกมองหลังนะครับอันนี้ไปติดกล้องมองถอยมาแล้วนะครับแต่ว่าของเดิมเนี่ยมันเป็นแบบตัดแสงได้ ม่านบังแดด ปึ๊บ อุปกรณ์ประกอบเปิดแล้วต้องมีไฟนะครับทั้งสองอัน ครับตรงกลางด้านบนนะครับก็จะเป็นกล่องใส่แว่นแล้วก็ไฟส่องแผนที่นะครับ สำหรับแถว2นั่งสบายมากคือจริงๆ Teana เนี่ยผมพูดอย่างนี้ มันเป็นรถที่ผมชอบภายในนะครับผมชอบเบาะนะทั้งแถว หน้าแล้วก็แถว2เลยนั่งได้ดีทุกจุดครับอันนี้นั่งสบายจริงๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าเป็นจุดเด่นตอนนั้นที่หลายๆคนตัดสินใจซื้อนะครับก็คือตรงนี้ครับเนี่ยช่องแอร์แถว2ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ต้องบอกตรงว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถรุ่นแรกๆครับที่ผลิตในบ้านเราแล้วเนี่ยมีแอร์แถว2ด้วยอันนี้ไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์ด้านล่างของช่องแอร์แถว2นะครับก็จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ ที่ใส่ของทางด้านหลังที่นั่งคนขับอันนี้ผมมองว่าเล็กไปนิดนึงไม่ชอบ เพราะว่าใช้งานจริงๆไม่ได้ครับใส่อะไรไม่ได้พอใช้งานนานๆมากๆก็ยืดย้วยเงี้ยฮะเพราะว่ามันเล็กไปหน่อยพูดถึงข้อดีกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวพูดถึงข้อเสียของ Teana บ้าง อันนี้ให้ดูนะครับ ผมสูง177เซนดู headroom ด้านบนนะครับ เตี้ยมากนะครับแคบมากอันนี้ผมมองว่า มันเป็นข้อเสียของ Teana เลยเข้าใจอยู่ว่าฉนวนนะครับซีลมาค่อนข้างดีไม่ร้อนแต่เวลานั่งนะครับจะรู้สึกอึดอัดนะครับเพราะว่ามันติดกับเพดานเกินแต่ว่าในรุ่นตัว J32 ไม่เป็นนะครับแต่อันนี้ให้ไปเป็นข้อมูลนิดนึงนะครับเพิ่มเติมเลยห้องโดยสารเนี่ย ผมว่าความเงียบนะครับความสบายนะครับ J31 ดีกว่า J32 ถ้าใครเห็นต่างนะครับอันนี้ทักกันมาได้นะครับแต่เท่าที่ลองจับมาผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆไฟทางด้านหลังจะอยู่ตรงทางด้านประตูทั้งสองฝั่งไว้เป็นไฟอ่านหนังสือได้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Teana ที่ผมชอบมากๆ เท้าแขนใหญ่มากๆใช้สะดวกนะครับ ที่วางแก้วมีนะครับแต่ว่าขนาดเล็กอันนี้วางเยติไม่ได้นะแต่แก้วกาแฟทั่วไปพอวางเบียดกันได้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบแต่รถส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันแล้วครับคือตรงนี้ครับ นี่อย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราขับรถอยู่นะครับแล้วเราอยากจะได้ของอยากจะได้เบาะรองนั่งนะครับ เราก็สามารถเปิดไปหยิบโดยไม่ต้องจอดรถ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำกันแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวถาดตัวนี้ครับ สามารถไว้ใช้วางของได้ ลองเปิดม่านหลังให้ดูนะครับ ฝาท้ายนะครับจะมีวิธีเปิดก็คือจะมีสวิตช์อยู่ที่ด้านข้างฝั่งประตูที่นั่งคนขับแล้วนะครับก็จะมีสวิตช์ไฟฟ้านะครับเปิดตรงนี้สำหรับ J31 เนี่ยอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบผมว่าบานเปิดท้ายเนี่ยมันหนักไปหน่อยอันนี้เป็นตั้งแต่ตอนที่เห็นตั้งแต่รถป้ายแดงนะครับไม่รู้ใครคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมมองว่าหนักไปนิดจริงๆมันควรจะทำงานนุ่มนวลได้มากกว่านี้ครับยางอะไหล่นะครับ ห้องเก็บพวกยางอะไหล่จะอยู่ด้านใต้นะครับ ประมาณนี้นะครับหลายๆคนที่เอาไปติดแก๊สก็ จะใส่ถังโดนัทกันก็จะเก็บไว้ตรงนี้แหละครับส่วนห้องเก็บสัมภาระอันนี้เป็นจุดเด่นของ Teana อย่างหนึ่งนะครับกว้างและลึกมากเดี๋ยวทำให้ดูครับเห็นไหมครับนอนแอบใครได้สบายเลยครับแอบกันได้2คนเลยครับ มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้า Teana J31 กันบ้างนะครับ 1. ห้องโดยสารเงียบมากเป็นรถที่เก็บเสียงได้ดีครับเวลานั่งเนี่ยเราจะค่อนข้างสุนทรีนะครับหรือว่าจะเปิดเพลงฟังเบาๆเนี่ย ห้องโดยสารของ Teana ทำได้ดีข้อ2นะครับเบาะที่นั่งแถว1แถว2แล้วก็อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆการใช้งานภายในนะครับ Teana ทำได้ดีนะครับทนทานแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยข้อ3ตัวเครื่อง VQ เนี่ยเป็นเครื่องที่ทนทานมากจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเครื่อง VQ นะครับจริงๆในกลุ่มของกวนของลุงกาลาชมีตัว J31 อยู่2ตัว ตัวนี้นะครับใช้น้ำมันธรรมดาส่วนอีกตัวหนึ่งติดแก๊สครับตัวนั้นเนี่ยติดแก๊สเนี่ยจูนเนียนๆเนี่ยประมาณอยู่ที่ณตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ กิโลละบาท80นะครับถึง2บาทข้อ4ครับเป็นรถที่ handling ได้ดีนะครับพวงมาลัยคมนะครับขับแล้วเนี่ย ดีมากๆนะครับพวงมาลัยแบบตอบสนองดีจริงๆข้อ5นะครับข้อสุดท้าย อะไหล่เครื่องเกียร์นะคะราคาไม่แรงคุณสามารถจบได้เนี่ยในราคาถ้าเฉพาะแค่เสียแค่ท่อนบนเนี่ยนะครับประมาณ 20,000 กว่าบาทก็จบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นเนี่ยก็คืออาจจะมีถึงประมาณ4กลางๆถึง 50,000 ข้อเสียข้อแรกนะครับ1 Headroom ของแถว2นะครับ แย่มากนะครับมันต่ำเหมือนที่ถ่ายให้ดูฮะ ผมสูง 177 เซนเนี่ยพื้นที่ข้างบนเหลือนิดเดียวนะครับถ้าคนสูงมากกว่าผมนะครับนั่งแล้วจะต้องถลายตัวไปด้านหน้าอันนี้คือข้อเสียที่ผมมองว่าไม่โออย่างที่2ครับหน้าตานะครับรูปโฉมมันบางคนเนี่ย ว่ามันดูแก่นะครับส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยที่ผมเจอนะครับจะมีคนอยู่ประมาณ 2 ประเภทนะครับ อย่างแรกนะคือถ้าไม่รัก ก็เกลียดไปเลยนะครับสำหรับโฉมของเต้า J31 ข้อ 3 อันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมมีความรู้สึกว่านะครับตัวท้องของเจ้าตัว J31 เนี่ยมันต่ำ เวลาจะขึ้นจะลง ลูกระนาดหรือว่าอะไรเนี่ยถ้าเรานั่งเต็มคันเนี่ยหรือบางจังหวะเนี่ยบางทีมีครูดท้องได้ ข้อ 4 นะครับ อันนี้ ผมมีความรู้สึกว่ารถเนี่ยมันเป็นรถที่ดีในทางตรงนะครับ แต่ว่า เวลาเข้าโค้งหรือว่าอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า จากคนที่เคยใช้หรือแวดวงคนรู้จักกันมาครับ เอาไปหมุนกันอยู่บ่อยๆ อันนี้ใครเห็นต่างหรือว่าไงทักมานะครับ แต่ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะเวลาผมขับเองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเพราะพวงมาลัยมันคมนะครับ ถ้าเราเกิดเหตุการณ์นะครับ หรือว่าเราหักพวงมาลัยแรงไปนิดนึงเนี่ย มันเลยอาจจะทำให้หมุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนมาขับเนี่ยถ้าไม่คุ้นชินต้องปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจกับพฤติกรรมรถกับพฤติกรรมของพวงมาลัยอยู่พอสมควร ข้อที่5นะครับเป็นข้อสุดท้าย ซึ่งผมมองว่าอันนี้สำคัญสุดนะครับ ก็คือตัว Teana เนี่ยไม่มีที่วัดอุณหภูมิ คือ Teana เนี่ยครับมีปัญหาบ่อยก็คือในเรื่องของ heat นะครับว่าหม้อน้ำตันหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยพอมันขึ้นมาทีคือมันขึ้นไฟปุ๊บพักหนึ่งมัน heat เลย คือมันขึ้นไฟตอน heat นะครับมันไม่ได้ขึ้นไฟเตือนก่อนว่าจะ heat หลายๆ คนที่เจอปัญหาเนี้ยผมมองว่าเจอกันเยอะมาก เพราะว่าอย่างของผมเองทางผมก็เคยเจอกัน วิธีการง่ายๆนะครับก็คือแก้ด้วยราคาหลักร้อยนะครับ ก็คือไปติดตัวที่วัดอุณหภูมิน้ำเพิ่มนะครับ มันก็จะช่วยได้สำหรับอาการประจำรุ่นนะครับ อย่างแรก solenoid เกียร์ในตำนาน ถ้าผมจำราคาไม่ผิดตัวนี้ครับ มันตกตัวละ 8,000 ถึง 8,500 บาท ถ้าเบิกศูนย์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะเลิกกลัวกันแล้วนะครับ เพราะว่าเชียงกงมีเยอะ ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของไดชาร์จพัง เป็นกันบ่อยมากนะครับ เป็นกันทุกคันเรื่องของไดชาร์จนะครับ ไม่ทน ตัวที่3นะฮะ อันนี้เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็คือตัวสวิตช์ปรับเบาะครับ สวิตช์ไฟฟ้าเนี่ยหลุด อย่างบางคันที่ผมเคยเจอเนี่ยหลุดทั้งข้างซ้ายและข้างขวาเลย ข้อ4นะฮะ ตัวนี้ หลังจากที่ใช้เกิน 200,000 โลไปแล้วเนี่ย 200,000 กว่าๆนะครับ เริ่มขึ้นกันนะครับ และเจอกันบ่อยก็คือ คิดว่าไฟ ABS ขึ้นนะครับ แล้วก็กล่อง ABS มีปัญหา วิธีการซ่อมอาจจะต้องเปลี่ยนกล่อง ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับ น่าจะค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 4,000 บาทนะครับ ที่เชียงกง ตัวที่ 5 ท้ายสุดนะครับ แล้วก็เดือดร้อนกันมากที่สุดก็คือในเรื่องของความร้อนนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเนื่องจากว่าไม่มีเกจวัดความร้อนให้นะครับ พอมันขึ้นโชว์ปุ๊บเนี่ยคือมัน heat เลย อันนี้ต้องดูดีๆครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำของ Teana นะครับ ต้องเช็คดูบ่อยๆ หม้อน้ำวาล์วน้ำอันนี้ฝากไว้เลยคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ ราคามือ 2 ของตัว J31 เนี่ยตอนนี้อย่างที่ผมเจอเองนะฮะ ก็คือมันวิ่งอยู่ประมาณ 150,000 นะครับ จนถึง 250,000 ขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับรุ่นของรถ ถ้าคิดจะหามาใช้นะครับสำหรับผมเลย ผมแนะนำนะครับเป็นตัว Minor Change นะครับ ก็คือตัวนี้ตัว 230JS เครื่อง V6 ถามบอกว่าแต่มันกินน้ำมันเยอะนะ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยในเมืองนะครับ 6-7 โลลิตร นอกเมืองเนี่ย 10-11 โลลิตร มันจะคุ้มหรอกับการที่เราจะเอารถเครื่อง V6 มาใช้ ผมมีแนวทางแนะนำให้ 2 ทางเลือกครับ ที่ลุงกาลาดทำกัน อย่างแรกนะครับ ก็คือไปติดแก๊สและจูนแก๊สดีๆนะครับ คุณจะวิ่งได้อยู่ประมาณกิโลละบาท 80 ถึง 2 บาท อย่างที่2นะครับ ถ้าไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับการไปยุ่งขนส่งนะครับ เกี่ยวเรื่องการติดแก๊สวิ่งไปนะครับ reflash ให้มันเป็น E85 แล้วเอาส่วนต่างนะครับของตรงนั้นเนี่ย ของค่าน้ำมันมาใช้เป็นการประหยัด 2 แนวทางเลือกครับที่ฝากไว้ให้สำหรับตอนนี้นะครับปัญหาอย่างหนึ่งคือหารถรีวิวไม่ได้นะครับ ใครที่อยากจะแบ่งปันนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลในการหาซื้อในการหาแนวทางซ่อมนะครับ แล้วก็ดูปัญหาต่างๆ รบกวนติดต่อกับทางช่องมาที ทางช่องก็จะขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับตัว J31 นะฮะ ต้องรู้ character ของมันนะฮะเวลาขับ จริงๆมันเป็นรถที่มันเซ็ตเหมือนขับในต่างประเทศนะครับ เป็นพวกสเปคทางยุโรปหรือทางอเมริกา ก็คือต้นเนี่ยมันจะค่อนข้างอืดนะครับ แต่ปลายเนี่ย ไหลนะครับลอย คนที่ไม่เคยขับรถประเภทนี้มาก่อนนะครับ ไม่เข้าใจ character ของมันก็จะรู้สึกว่ามันอืดนะครับ มันช้าไม่ทันใจ สำหรับตัวที่น่าเล่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็บอกว่าเป็นตัวโฉมนี้นะครับ ที่ขับอยู่นี่แหละนะครับเป็นตัว minor change แล้วนะครับ ตัว 230JS นะครับ 6 สูบนะฮะ แลกมานะครับด้วย หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันกินน้ำมันดุนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความแรงนะขับแล้วกระฉับกระเฉงฮะมีเรี่ยวมีแรง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัว 2.0 กับ 2.3 เนี่ย ตัว 2.0 นะครับ วงเลี้ยวจะแคบกว่า 2.3 นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมาก นะ แต่โดยรวมนะครับเป็นรถที่นะครับราคาดีนะครับ น่าใช้อะไรไม่แพง แล้วก็เครื่องทนครับ ตัวนี้ น่าใช้ตรงนี้นี่แหละ ลองไปตัดสินใจกันดูครับ